ไหว้พระหลวงพ่อแดงกัน มาไหว้หลวงพ่อแดงกันวันนี้ ครับ คิริน เห็นลิงไหมคิรินดูนี่คิริน ลิงนี่ลิง ลิงมันนั่งเลย เดี๋ยวไป ลงถ้ำกันหน่อย ตอนนี้ถึงทางเข้าแล้ว คิรินเคยลงถ้ำยัง เคยไหม นี่ลงมาแล้ว ลงถ้ำมาแล้วลูก ลงถ้ำมาแล้วลูก ฮะ พี่ลิน ฮะ อะไรลูกฮะ สวยจัง คิรินครับสูงไหม สูงไหมลูก สูงไหม ไป มาปะอุ้มมาปะอุ้มมา อึ๊บดูสิ หน้ามีอะไรดูสิ โอ้ใหญ่มากเลย มีอะไรมั่ง มีอะไรมั่ง มีข้างข้าวไหม
เอามีตัง
มีถ้ำเหรออันนี้อะไรอะลูกเรือหรือเปล่า ฮะใช่ไหม นี่ตอนนี้ลงมาแล้วคิรินค่อยๆลงนะลูก ทางลึกลับจังเลยเนี่ย สมาชิกสมาชิกข้างบนมีอะไรลูก เป็นรูทางออกเลย มีน้ำด้วยระวังหัวนะลินก้มหัวนะลูกโอ้ก้มหัวก้มหัว โอ้ยทางแคบมากเลย
กด
ออกได้ไหม
กดได้
ฮะหนูเดินไปสิเดินไปสิ <laughs> คิรินครับ คิริน คิริน หนูเหนื่อยไหมครับ ไม่เหนื่อย ไหนหนูไปทำอะไรบ้างเมื่อกี้มีอะไรบ้างข้างในถ้ำมีอะไรบ้าง
มีมีแต่มีมีมีแต่
ฮะ ในถ้ำเหนื่อยไหมเมื่อกี้เหนื่อยไหม เฮ้ยจะหันมาแล้วเมื่อกี้ถ้ำสนุกไหม
แต่หนู
แล้วมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง หืมไหนหนูบอกดิมีอะไรบ้าง
มีแต่
คืออะไรฟังไม่ออก
มีแต่
ไอ้แค่ที่แคบเหรอ
มีแต่
อ๋อที่แคบแล้วหนูต้องก้มหัวไหม
หนูตัว
โอ้โห
หนูหนู หนูเต่าเรียเต่า
อ๋อต้องจับหัวไว้ด้วยใช่ไหมมันแคบใช่ไหม โอเคโอเค พี่นี่ครับ ทำอะไรอยู่ลูก
ตาย
ตักทรายเหรอ ทำอะไรครับลูก ลูบมือเหรอ ขาลินหายไปไหนแล้วลูก
ป๊าป๊ารอแป๊บนึง
ได้
ป๊าป๊าอะไรจะถือตา
ฮะ อ้าว <laughs> กระโดดเลยลินกระโดดเลย ถึงที่พักแล้วครับผม มีมีคนนำด้วยพี่อลิน เอ้ย วิ่งไปไหนกันอะ ตาเอ๋ ตาเอ๋ หนาวไหมครับลูก โอ้โห ไปเลย <laughs> ว่ายน้ำยังไง ทำเป็นไหม โอ้ดำน้ำเหรอดำน้ำโอ้โห <laughs> เหนื่อยไหมลินเหนื่อยไหม แอบมากินอะไรกันตรงนี้ครับ แก้มตุ๋ยเลย เออ
มันไม่ตัด เอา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  ตัวหนูใน
<laughs> หอยทากโลก เบบีมันใช่ไหมครับ
ปิดปิดปิด ตัวตัวหนูนะ
หลับแล้ว พี่ลินเหนื่อยเลย อาม่าทำอะไรครับ
แม่ดิเทีย
อาม่าจุดเทียนเหรอ แจกข้าวสารนะครับ แจกหนังสือนักเรียนนะทำบุญกัน คิรินครับ คิรินเมื่อกี้หนูแจกอะไรมาครับคิริน หนูแจกอะไรมา อ๋อแจกหนังสือตรงนู้นเหรอ รู้ไหมมางานอะไรวันเนี้ย
นานาจิ
งานกฐินเหรอ ของอาม่าใช่ไหม ของอาม่า <laughs> อะไรลูก
การต่อยอดมีอานิสงส์อย่างไร
ไม่ดูป้าลูก
นะ ให้มองดู
นี่ยิ้มแหวว
เจดีย์นะให้นึกถึงภาพเจดีย์ใหญ่ๆ
ไม่รู้อะ
ต่อยอดต่อยอด ต่อยอดตอนนี้สำคัญ ต่อ ยอดมาแล้วเนี่ย ยอดจากที่เป็นทางการ สามแสนสี่หมื่นสองร้อยเก้าสิบแปดบาทสามแสนสี่แล้วสามแสนสี่แล้วเดี๋ยวต่อยอดต่อยอด อ่ะเออ
อร่อยไหมครับ
ได้มาสืบบุญเก่าเติมบุญใหม่ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ ท่านมาศีลเป็นสะพานอย่าเอาศีลเป็นสะพานเอาทานเป็นเสบียงภาวนาเป็นตะเกียงนะ
<laughs> อร่อย ไม่แบ่งใคร